โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา ตั้งอยู่บ้านเม้า หมู่ที่ 7 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 71 คน บุคลากร 12 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 4 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1 คน พนักงานธุรการ 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน มีเขตบริการ 3 หมู่บ้าน คือบ้านเม้าหมู่ที่ 7 บ้านหนองข่าหมู่ที่ 17 และบ้านแวงหมู่ที่ 8 ตราประจำโรงเรียน อักษรย่อ บมข อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย เอกลักษณ์ รักวัฒนธรรมไทย ภูมิทัศน์ร่มรื่น คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน ปรัชญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยานั้น เป็นชุมชนที่ไม่มีความเป็นชนบทมากนัก สภาพบ้านเมืองและเศรษฐกิจอยู่ในระดับปานกลาง อาชีพหลักของคนในชุมชน คือการทำการเกษตรและรับจ้างทั่วไป มีกลุ่มคนที่ก่อกวนสร้างความรำคาญใจแก่ชาวบ้านในชุมชน ซึ่งจะมีจำนวนไม่มากนัก และพบว่ากลุ่มคนดังกล่าวมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจึงมีโครงการเพื่อให้ความรู้และป้องกันปัญหาเรื่องยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ให้ความรู้และให้นักเรียนตระหนักถึงโทษของยาเสพติด จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้แก่ห้องเรียนที่ดำเนินกิจกรรมได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา ได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล คัดกรองและจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดหรือยาเสพติดในระบบ CATAS 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา ได้มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านเม้าหนองข่าวิทยา มีนโยบายและแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการ จัดทำบันทึกความร่วมมือหรือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินการ กำกับ ติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมห้องเรียนสีขาว รางวัลและผลงานดีเด่น ด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระบวนการประเมินในพื้นที่และผลงานเชิงประจักษ์